ราศีเมษนะครับจะมีโชคหรือไม่นะครับจะมีโชคจากบ้านเลขที่นะครับมีโอกาสมีโชคนะฮะชาวราศีเมษเลขนำโชคคือเลขสองศูนย์หนึ่งสามเก้าครับสองศูนย์หนึ่งสามเก้านะครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญโรงพยาบาลนะครับราศีถัดไปครับราศีพฤษภนะครับมีโชคแน่นอนครับโอกาสของท่านสูงมากนะครับอาจารย์โจใช้คำว่าแน่นอนหมายความว่ามีโอกาสสูงนะฮะอย่าไปคิดว่าต้องต้องถูกแน่ๆนะเลขนำโชคคือหกห้าสองแปดเจ็ดครับหกห้าสองแปดเจ็ดนะครับทำบุญโรงพยาบาลทำบุญกับผู้ป่วยติดเตียงนะครับราศีถัดไปครับราศีเมถุนครับโชคลาภมาจากทะเบียนรถนะครับมีโอกาสสูงเหมือนกันครับเมถุนเลขนำโชคคือห้าเก้าสองสี่เจ็ด ห้าเก้าสองสี่เจ็ดครับทำบุญกับคนยากไร้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับราศีต่อไปคือราศีกรกฎนะครับกรกฎจะมีโชคจากผู้ใหญ่จะมีโชคจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็บ้านเลขที่ด้วยนะครับสามศูนย์ห้าสามสี่ครับสามศูนย์ห้าสามสี่นะครับคือเลขนำโชคครับการทำบุญเสริมดวงครับให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลานะครับราศีถัดไปคือชาวราศีสิงห์ครับเป็นดวงที่มีโอกาสได้รับทรัพย์แล้วก็เกิดความโชคดีนะครับเลขนำโชคนะครับคือห้าสี่แปดเจ็ดครับห้าสี่แปดเจ็ดรวมถึงเลขหนึ่งด้วยนะครับจะมีโชคจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทำบุญด้วยการถวายพระพุทธรูปทำบุญด้วยการใส่บาตรในวันเกิดตัวเองนะครับชาวราศีสิงห์นะครับต่อไปครับราศีกันนะครับจะมีโชคจากบุตรบริวารนะครับนะไม่ไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็มีโอกาสนะครับชาวราศีนี้นะครับนะการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับรวมถึงทำบุญด้วยการปล่อยปลานะครับเลขนำโชคคือสามแปดเจ็ดเก้าสี่ครับสามแปดเจ็ดเก้าสี่นะครับราศีถัดไปครับคือราศีตุลนะครับตุลจะมีโชคจากเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้โชคนะครับเลขนำโชคคือเลขเจ็ดศูนย์สองสามห้าครับเจ็ดศูนย์สองสามห้าครับทำบุญด้วยการให้อาหารสัตว์นะครับปล่อยปลาแล้วก็ช่วยเหลือคนยากไร้นะครับราศีถัดมาครับคือชาวราศีพฤศจิกนะครับพฤศจิกมีโอกาสที่จะมีโชคสูงมากนะครับเลขนำโชคคือเลขสี่สองแปดสามหก สี่สองแปดสามหกครับทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มแล้วก็หลอดไฟนะครับชาวชาวราศีพฤศจิกนะครับราศีถัดไปคือราศีธนูไม่โดดเด่นนะครับแต่ลองดูแล้วกันครับเลขนำโชคคือสองหนึ่งแปดเก้าสี่ครับสองหนึ่งแปดเก้าสี่มีโชคจากเลขมือถือนะครับทำบุญด้วยการถวายสังฆทานทำบุญด้วยยารักษาโรคนะครับราศีถัดไปคือชาวราศีมังกรนะครับมังกรดวงไม่ได้โดดเด่นเรื่องการมีโชคนะครับแต่ก็มีโอกาสนะครับถ้าท่านซื้อเลขกับผู้ใหญ่นะครับซื้อลอตเตอรี่กับคนที่อายุมากกว่านะครับเลขนำโชคคือสองเก้าเจ็ดหนึ่งสี่สามครับสองเก้าเจ็ดหนึ่งสามนะฮะทำบุญด้วยการถวายยารักษาโรคก็แล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลนะครับต่อไปนะครับเป็นชาวราศีกุมนะครับกุมมีโอกาสที่จะมีทรัพย์มีโชคเหมือนกันนะครับเลขนำโชคก็คือเลขเจ็ดสามหกสี่เก้า ครับ เจ็ดสามหกสี่เก้า นะครับ แล้วก็เสี่ยงโชคจากบ้านเลขที่ทะเบียนรถได้นะครับทำบุญเสริมดวงครับทำบุญกับคนยากไร้ทำทานกษัตริย์นะครับก็จะช่วยได้นะครับราศีสุดท้ายนะครับชาวราศีมีนไม่ค่อยโดดเด่นนะครับแต่ถ้าเกิดเสี่ยงโชคต้องซื้อเลขอายุผู้ใหญ่ซื้อลอตเตอรี่กับคนอายุมากกว่านะครับเลขนำโชคคือ สองแปดเจ็ดเก้าสี่ ครับ สองแปดเจ็ดเก้าสี่ รวมถึงอาจจะมีโชคจากเลขมือถือด้วยนะครับเลขมือถือของท่านนั่นเองครับแล้วก็ทะเบียนรถด้วยนะจ๊ะนะทำบุญเสริมดวงก็คือทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรน้ำดื่มนะครับแล้วก็ทำบุญในเรื่องของ การไถ่ชีวิตสัตว์ด้วยนะครับและนี่คือการเสริมดวงทำบุญนะครับแล้วก็แนวทางมีโชคเลขนำโชคของแต่ละราศีนะครับ